สองคำสั้นๆ นี้แก้ได้ทุกเรื่อง ท่องสองวัน ลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืน ให้ครบทุกบาท ครบทุกสตางค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทาง ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านพระอาจารย์ฟ้านอาจาโลแห่งวัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร เคยเล่าให้สานุศิษย์ฟังว่า ศิษย์ผู้หนึ่งของท่าน มีความทุกข์ใจมาก เพราะถูกยืมเงินไปสองแสนบาท ซึ่งในเวลากว่า ยี่สิบ ปี นับว่าจำนวนเงินมาก สัญญาว่าจะใช้คืน เมื่อนั้น เมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ใช้คืน จำเป็นต้องใช้ ไปขอคืนก็ถูกปฏิเสธบิดพลิ้วต่างๆนานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ ได้อ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วยภาวนาให้ได้เงินคืน
ท่าน
เพราะจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ไม่ได้คืนต้องแย่แน่ๆ ท่านอาจารย์ท่านได้เล่าว่าท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกให้วิธีช่วยตัวเอง ทำเองตามท่านบอก แล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตาม และเขาก็ได้รับเงินคืน ตามจำนวนที่ให้ยืม เป็นวิธีท่านอาจารย์ฟั่นท่านบอกศิษย์ของท่าน เพื่อให้ได้เงินคืน ก็คือทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ให้อธิษฐานจิต ขอให้ผู้ที่เป็นลูกหนี้ นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาดไป เพ่งเล็งจิตไปที่ภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ ภาวนาไปเรื่อยๆ จะกี่วัน กี่เดือน กี่ปี แล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้เมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นจะได้เงินคืน ตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่า วันสองวันเท่านั้น ศิษย์ของท่านก็สำเร็จ เขามาหาท่าน อย่างยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขแล้วเล่าให้ฟังว่า เขาได้เงินสองแสนที่ให้ยืมไป กลับคืนครบถ้วนแล้ว หลังจากทำตามที่ท่านอาจารย์สอน ท่านบอกว่า เขาเล่าว่า เมื่ออธิษฐานแล้ว ก็หยุดคิดถึงเงิน หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนา พุทโธ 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 นั้นจนกระทั่งวันที่สอง หรือวันที่สามต่อมา จิตก็เริ่มสงบ เกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืน ให้ครบถ้วนไม่บิดพลิ้วอีกต่อไป เขาก็ได้เงินนั้นสบายใจ ไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใส เมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่า ให้พากันช่วยตัวเองตามวิธีง่ายๆที่ท่านแนะนำเถิด จะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกต่อไป ภาวนาพุทโธ คือทำให้เกิดสมาธิและจิตใจสงบ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และนี่คือวิธีฝึกภาวนาพุทโธ ด้วยการกำหนดลมหายใจ โดยมีขั้นตอนอย่างมีระบบ ทั้งนี้ผู้ทำการภาวนาจะถูกฝึกให้พิจารณาพุทโธกับผู้กล่าวพุทโธ และเมื่อพิจารณาเห็นเป็นคนละอัน จึงพึงจับเอาคำว่าพุทโธ ส่วนพุทโธนั้นจะหายไป เหลือแต่ผู้ว่าพุทโธอย่างเดียว วิธีภาวนาพุทโธ คือเมื่อรู้แจ้งเห็นจริง ไม่หลงงมงาย ย่อมเป็นผู้เบิกบาน จิตใจไม่เศร้าหมอง ภาวนาพุทโธ ประสานกายกับจิต แยกกายเหลือจิต ให้จิตรู้กาย สอง กำหนดลมหายใจเข้าออก วิธีภาวนาพุทโธสี่ พอภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ ขั้นนี้แหละที่ตัวจิตเด่นชัดขึ้น ซึ่งจะพบตัวผู้รู้ ผู้รู้ในทางปฏิบัติแล้ว ช่วงการภาวนาพุทโธอย่างเดียว เท่ากับการทำจิตใจ ตามรู้จิตของตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้กายเป็นสื่ออีกต่อไป แต่พอภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ ขั้นนี้แหละที่ตัวจิตเด่นชัดขึ้น จึงจะพบตัวผู้รู้ ผู้รู้กับคำภาวนา เป็นคนละส่วนกัน แล้วพบตัวผู้รู้ แล้วให้ละคำภาวนาเสียแล้ว จะพบเองว่าสิ่งที่ยังไม่สงบ ยังเคลื่อนที่อยู่ในตัวเรานั้น ก็คือลมหายใจที่จะเด่นชัดมากขึ้น เมื่อใช้จิตติดลมหายใจ จะพบอาการไหวตัวของลม ทำให้เรียนรู้กล่องลมได้ การภาวนาพุทโธติดกัน ด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้ง ก็เพื่อทำจิตที่ช่วยภาวนาพุทโธ มีความเด่นมากขึ้น การทำภาวนาพุทโธติดกัน ดังนั้น เมื่อวิเคราะห์วิธีการดังกล่าวจะพบว่า ในช่วงแรกที่ทำการภาวนาพุทโธ กำกับลมหายใจนั้น เป็นการใช้ของหยาบร่วมกับของละเอียด ของหยาบซึ่งหมายถึงกาย และละเอียดคือจิต การประสานนั่นเอง และกายกับจิตให้เจริญไปด้วยกัน ที่จะละลายไปสู่จิต ก่อนที่จะเหลือแค่การบริกรรมภาวนาอย่างเดียวนั้น เจริญสติสมาธิและทำให้สงบ วิธีการภาวนาพุทโธ การมีศีลเป็นแห่งสมาธิ การมีสมาธิเป็นแห่งแห่งปัญญา การมีปัญญาเป็นเหตุแห่งวิมุตติ สาเหตุที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ก็เพราะการมีศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิ การมีสมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญา การมีปัญญาเป็นเหตุของวิมุตติ โดยสมาธิเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นที่ตั้งแห่งปัญญาและญาณ อันเป็นองค์สำคัญของมรรคของชาวพุทธ แต่ทั้งนี้เราจะขาดสมาธิไม่ได้ เพราะถ้าขาดแล้วก็ได้แต่ใจคิดคิด นึกนึกเอา ฟุ้งซ่านไปต่างๆ ปราศจากปัญญาสำคัญ ดังนั้นหากเปรียบเทียบแล้ว สมาธิเปรียบเสมือนตะปู ปัญญาเปรียบเสมือนค้อนที่ตอกตะปู และถ้าตะปูเอียงไป ค้อนก็ตีผิดผิดถูกถูก ตะปูนั้นก็ไม่อาจที่จะเจาะทะลุกระดาน นี่คือสาเหตุว่า หากใจเราบรรลุธรรมชั้นสูง ทะลุโลกได้ เราจะต้องมีสมาธิเป็นหลักก่อน แล้วจึงเกิดญาณ โดยญาณนี้จะมีได้ แต่คนทำสมาธิเท่านั้น ส่วนปัญญาย่อมมีอยู่ทั่วไป แก่คนทั้งหลาย แต่พวกเขาอาจไม่พ้นจากโลกได้ เพราะขาดญาณ ฉะนั้นเราทั้งหลายควรสนใจ อันเป็นทางพ้นทุกทางอย่างถาวร สี่ ตั้งจิตใจให้ถึงแต่ประโยชน์สี่ ต้องหาพุทโธที่มีอยู่ภายในตัวเองให้เจอ อย่าไปหาพุทโธที่อยู่ภายนอก หรือไปมองหาพุทธเจ้าผู้อยู่ภายนอก เป็นตัวของตัวเอง นั่นไม่ถูกต้อง เพราะเป็นการปล่อยจิตปล่อยใจ ล่องลอยออกจากตัวไป เพราะนิพพานไม่ได้อยู่ที่ภายนอก นิพพานที่แท้จริงอยู่ในจิตของเรานั่นเอง หาให้เจอ เมื่อท่องพุทโธ จงกำหนดมองเข้ามาที่จิตใจ แล้วชั่งใจดูสิว่า จิตใจนั้นของเราถึงพุทโธแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ปรับจิตใจให้เข้าถึงพุทโธนั้นเสีย พุทโธแท้จริงแล้ว ก็คือตัวเรานั่นเอง ที่จะต้องทำให้ถึง ซึ่งพุทโธไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ท่องพุทโธแล้วมองเข้ามาที่จิตใจ แล้วทำให้เข้าถึงพุทโธ เราจะได้พุทโธเอง เมื่อเราได้พุทโธแล้วต่อไป ก็ไม่ไปต้องไปรักษา ไปท่องจำอีกต่อไป แล้วพุทโธจะเข้ามาในจิตใจของเราเอง การภาวนาพุทโธไม่ใช่งานหนัก ไม่ใช่งานยาก แต่มีคุณค่ามหาศาล เกินกว่าผู้ใดจะบอกได้ถูก ผู้ใดทำ ผู้นั้นจะเข้าใจตนเอง ธรรมะส่องทาง หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ